นักเขียนชื่อดังชื่นชมจีน ถวายอารักขาในหลวงพระราชินี อย่างใส่ใจทุกรายละเอียด ชี้แม้จุดเล็กๆ แต่ให้ความรู้สึกยิ่งใหญ่ เพจ Facebook สถานการณ์สำคัญในปัจจุบัน ได้โพสต์คลิปวิดีโอ ขณะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพวงมาลา ณ อนุสาวรีย์วีรชน จัตุรัสเทียนอันเหมิน กรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน โดยขณะทรงพระราชดำเนินลงบันไดนั้น จะเห็นว่านายทหารจีนได้คอยดูแลอารักขาอย่างใกล้ชิด จนทำให้โซเชียลต่างชื่นชมทางการจีนที่ให้การต้อนรับและใส่ใจทุกรายละเอียดเป็นอย่างดี โดยระบุข้อความว่า ดูวนๆหลายรอบ เห็นนายทหารจีนท่านนี้ คอยดูแลอารักขาพ่อหลวงของเราแบบใกล้ชิดมากๆ ขอบคุณมากๆ ที่คอยดูแลพระราชาและพระราชินีของพวกเรา เรื่องการใส่ใจดูแลต้องยกให้จีนเลย นอกจากนี้ นายประทินพล อภิญญานกูล นักเขียนชื่อดัง ได้โพสต์ข้อความลงบน Facebook ส่วนตัว ระบุว่าภาพคลิปวิดีโอที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระราชินีเสด็จไปเยือนจีน มีมากมาย คนไทยหลายคนเห็นแล้ว ชื่นใจในการต้อนรับของคนจีน ตั้งแต่รถพระที่นั่ง ซึ่งมีรถพยาบาลตามหลัง รวมถึงรถป้องกันการเกิดเหตุร้าย ตามสองข้างทางตามสถานที่ต่างๆ ที่สองพระองค์เสด็จไป ก็มีคนจีนชื่นชมจำนวนมาก ในเว็บต่างๆของจีน ล้วนลงเรื่องราวและยกย่องความสง่า ความสวยงามของทั้งสองพระองค์ แต่ผมเลือกและชอบมองภาพที่จุดเล็กๆ ที่ให้ความรู้สึกยิ่งใหญ่ มันเป็นภาพที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระราชินี ทรงเสด็จไปวางพวงมาลา อนุสาวรีย์วีรชน จัตุรัสเทียนอันเหมิน อนุสาวรีย์แห่งนี้มีบันไดหลายขั้นมาก ตอนเดินขึ้นบันไดไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะเดินช้า ขาขึ้นนั้น การทรงตัวง่ายกว่าขาลง แต่ตอนเดินลงบันได บางครั้งคนเรามักจะเดินลงด้วยความเร็วกว่าปกติอยู่บ้าง เพราะการส่งแรงของน้ำหนักตัว เท่าที่สังเกตหลายๆครั้ง ทางการจีนจะมีเจ้าหน้าที่แยกประกบผู้นำต่างๆ ตลอดเวลาอยู่ในจีน เจ้าหน้าที่ชายคนขวามือสุดทำหน้าที่ได้ดีมาก เขาจะหันมองทุกครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยกเท้าก้าวลงบันได พอพระองค์ยกเท้าอีกข้าง เพื่อก้าวลงขั้นถัดไป เจ้าหน้าที่คนนั้นก็จะหันไปมองจนกว่าเท้าของพระองค์จะสัมผัสพื้นบันได เจ้าหน้าที่จะหันมองเช่นนี้จนสิ้นสุดถึงบันไดขั้นสุดท้ายนั่นก็คือการป้องกัน ถ้าเกิดพระองค์ก้าวถลายพลาด เขาจะเข้าไปช่วยเหลือประคองได้ทันที ขอชื่นชมการใส่ใจของฝ่ายจีน ผมชอบดูจุดเล็กๆ เพราะจุดเล็กๆ มันคือการใส่ใจในเรื่องที่ยิ่งใหญ่ และถ้าจุดเล็กๆ ยังทำได้ไม่ดี แล้วจะคิดการไกลได้อย่างไร ในขณะเดียวกัน บางเพจได้มีการแชร์เรื่องของพิธีที่ยิ่งใหญ่แต่เก็บรายละเอียดได้อย่างประทับใจ แม้แต่บนโต๊ะอาหาร โดยที่เพจไทยคลาสสิกจีน เก็บทุกรายละเอียด ผ้าปูโต๊ะสีเหลือง จานชามสีเหลือง มีลายดอกไม้เล็กๆสีม่วง ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เป็นความใส่ใจทำให้คนไทยเข้าไปคอมเมนต์ด้วยความประทับใจ โดยระบุว่าสีเหลืองนอกจากจะเป็นสีประจำพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ว สีเหลืองยังเป็นสีที่สงวนแห่งความเป็นพระจักรพรรดิจีนโบราณ หรือฮองเตอีกด้วย และยิ่งอ่านยิ่งขอบคุณประเทศจีน ท่านให้เกียรติในหลวง พระราชินี และประเทศไทยอย่างมากที่สุด